ตัวนี้อ่ะยิ่งพอกนานเท่าไรยิ่งเห็นผลดีมากขึ้นนะสำหรับส่วนตัวดาราดาราคิดว่าปะนั้น เพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ยสมุนไพรสิบเอ็ดชนิดที่อยู่ในกระปุกอ่ะมันจะได้มีเวลาในการ ทำปฏิกิริยากับพวกซิวพวกรอยซิวหรือว่าในบนหน้าของเราเนาะใครที่เป็นซิวอักเสบหรือว่าซิวเพิ่งขึ้นใหม่เนี่ยเอาตัวเนี้ย เต็มเต็มก็ได้มันก็จะดูดดูดซิวออกอ่ะ มันก็ทำให้แห้งให้ยุบไวเนาะส่วนถอดาร่าพวกซิวไม่ยังไม่ค่อยขึ้นแล้วจะมีเป็นพวกรอยดำรอยแดงดาร่าก็เลยพอกทิ้งไว้นานๆเพราะว่าตัวเนี้ยสมุนไพรในตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสพอมันขาวกระจ่างใสรอยซิวรอยดำเรามันก็จะดูจางลงแน่ก็สวยขึ้นใช่ไหมล่ะเนี่ยระหว่างรอทำงานพันเนี้ยดาร่าก็พอกทิ้งไว้เลยดาร่าแนะนำเวลาพี่ๆที่ล้างออกนะเนี่ยพอมันแห้งใช่ไหมพี่ๆก็ทู่ๆสักเหมือนเป็นการซักขับผิวสักนิดนึงเนาะแล้วก็คอยล้างออกเนาะจะได้เห็นผลไวมากขึ้นเหมือนพัดเซลล์ผิวดีท็อกผิวไปในตัวด้วยนะพี่ๆนี่ดาร่าฝากด้วยนะไปไปทำงานก่อนจ้า